สตีฟ จอบส์เสียชีวิตลงในขณะที่เป็นมหาเศรษฐีกับทรัพย์สินที่มีมูลค่าถึง 7,000 ล้านเหรียญ ประมาณ 200,000 กว่าล้านบาท ด้วยอายุเพียง 56 ปีด้วยโรคมะเร็งตับและนี่คือคำพูดสุดท้ายของเขา ในสายตาของคนอื่น ชีวิตผมเป็นชีวิตที่ประสบความสำเร็จอย่างเยี่ยมยอด แต่นอกจากเรื่องงานแล้ว ผมมีความสุขสนุกสนานน้อยมาก และในที่สุดแล้วความร่ำรวยก็เป็นเพียงแค่ความจริงในชีวิตเพียงรูปแบบเดียวที่ผมมี ในตอนนี้ที่ผมนอนอยู่บนเตียงป่วยและระลึกถึงชีวิตที่ผ่านมาทั้งหมด ผมตระหนักได้ว่าชื่อเสียง และเงินทองที่ผมมีไม่ได้มีค่าใดๆกับผมเลยกับในตอนที่ผมใกล้ถึงวาระสุดท้ายของชีวิตนี้ คุณอาจจะจ้างใครมาขับรถให้คุณนั่งได้จ้างใครสักคนมาทำเงินให้กับคุณได้ แต่คุณไม่สามารถเช่าใครสักคนให้มาแบกโรคภัยไข้เจ็บให้กับเราได้ เราอาจจะหาวัตถุสิ่งของทั้งหลายได้ แต่มีอยู่สิ่งหนึ่ง ที่เราไม่สามารถหามาเมื่อเราสูญเสียมันไปได้นั่นก็คือชีวิต ดูแลตัวเองให้ดีและชื่นชมยินดีกับผู้อื่น เมื่อเรามีอายุมากขึ้น เราจะฉลาดปราดเปรื่องขึ้น และเราจะค่อยๆระลึกได้ว่า นาฬิกาไม่ว่าจะราคาเรือนละ 30 ดอลลาร์ ประมาณ 900 กว่าบาท หรือเรือนละ 300 ดอลลาร์ ประมาณ 9,000 กว่าบาท ต่างก็บอกเวลาเหมือนกัน ไม่ว่าเราจะถือกระเป๋าใบละ 30 ดอลลาร์ ประมาณ 900 กว่าบาท หรือใบละ 300 ดอลลาร์ ประมาณ 9,000 กว่าบาท จำนวนเงินในกระเป๋าสตางค์ก็ยังมีค่าเท่าเดิม ไม่ว่าเราจะขับรถคันละ 150,000 ดอลลาร์ ประมาณ 4 ล้านกว่าบาท หรือรถคันละ 30,000 ดอลลาร์ ประมาณ 900,000 กว่าบาท ถนนและระยะทางก็ยังเท่าเดิมเราไปถึงจุดหมายปลายทางเดียวกันได้ ถ้าเราดื่มไวน์ขวดละ 300 ดอลลาร์ ประมาณ 9,000 กว่าบาท หรือขวดละ 10 ดอลลาร์ ประมาณ 300 กว่าบาท เมาแล้วก็เดินท่าเดียวกัน ถ้าบ้านที่เราอยู่มีขนาด 300 ตารางเมตร กับขนาด 3,000 ตารางเมตร ยังไงก็เหงาเหมือนกัน ความสุขจากภายในไม่ได้มาจากสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆในโลกนี้ ไม่ว่าจะบินชั้น First Class หรือชั้นประหยัดถ้าเครื่องบินตกเราก็ตกด้วยกันทั้งลำ ดังนั้นแล้วผมจึงหวังว่าคุณจะเข้าใจว่าเมื่อคุณมีเพื่อนๆหรือใครสักคนเอาไว้พูดคุยด้วย นั่นคือความสุขที่แท้จริง 5 สิ่งที่เราไม่อาจปฏิเสธได้ 1. อย่าสอนลูกหลานแค่เรื่องความรวยแต่ให้สอนพวกเขาให้มีความสุข เมื่อพวกเขาเติบโตขึ้น พวกเขาจะรู้คุณค่าของสิ่งต่างๆ ไม่ใช่แค่เรื่องของราคา 2. จงกินอาหารให้เป็นยา ไม่เช่นนั้นแล้ว คุณจะต้องกินยาแทนอาหาร 3. ใครก็ตามที่รักคุณจริงๆ จะไม่ทอดทิ้งคุณ แม้ว่าเขาจะมีเหตุผลเป็นร้อยเป็นพันอย่างที่จะทิ้งคุณไปแต่เขาก็จะหาเหตุผลเพียงข้อเดียวที่จะอยู่ต่อ 4. มันมีข้อแตกต่างที่ชัดเจนมากๆ ระหว่างการเป็นมนุษย์กับการเป็นแค่คนคนหนึ่ง 5. ถ้าอยากไปได้เร็วให้ไปคนเดียว แต่ถ้าอยากไปได้ไกลให้ไปด้วยกัน สุภาษิตของชาวแอฟริกัน และในท้ายสุดนี้ หมอที่ดีที่สุดทั้ง 6 อย่างในโลกนี้คือ 1. สไลด์แสงอาทิตย์ 2. Rest การพักผ่อน 3. Exercise การออกกำลังกาย 4. Diet การควบคุมอาหาร 5. Self Confidence ความมั่นใจในตนเอง 6. Friend เพื่อนฝูง จงรักษาสิ่งเหล่านี้ไว้ให้ดีในทุกช่วงของชีวิต และมีความสุขกับชีวิตที่มีสุขภาพที่แข็งแรง ไม่ว่าคุณจะอยู่ในช่วงชีวิตไหนในตอนนี้ เมื่อกาลเวลาผ่าน เราจะต้องเผชิญหน้ากับวันที่ม่านแห่งชีวิตเราได้ปิดลง ทนุถนอมความรักที่มีต่อครอบครัว ความรักที่มีต่อคู่สมรส ความรักที่มีต่อมวลมิตรไว้ ดูแลตัวเองให้ดีชื่นชมยินดีต่อผู้อื่น ขอบคุณข้อมูลจาก ผู้แปลก็ มิซูฟูกะ